จากกรณีที่กัมพูชาโกหกรายวัน โจมตีไทยไม่หยุด ล่าสุดเพจประวัติศาสตร์ข่าวต่างประเทศท่องเที่ยวที่แปลก ได้โพสต์ข้อมูลระบุว่า กระทรวงสารสนเทศเขมรชอบไปแปะข่าวเสียดินแดน ข่าวโน้นข่าวนี้ว่าเป็น fake news แปะเยอะซะจนเขมรเริ่มไม่เชื่อถือ คนเขมรค่อยๆตระหนักแล้วว่าไม่ได้รบชนะเหมือนที่รัฐบาลประกาศ จนเมื่อกระทรวงสารสนเทศเอาตราไปแปะ fake news จริงๆ หรือเรื่องคนไทยทำคอนเสิร์ตที่ปราสาทสุรินทร์แล้วคนเขมรบางคนมั่ว ตีความไปเองว่านั่นคือปราสาทที่คนไทยชิงมาได้จากศึก 5 วัน ปรากฏว่าคนเขมรบางคนกลับเม้นในเชิงไม่เชื่อว่านี่คือ fake news เพราะรู้สึกคลางแคลงใจไม่รู้ว่าอันไหนจริงหรือเท็จ นี่มันนิทานเด็กเลี้ยงแกะหรือไร แต่ในความเป็นจริงที่นั่นคือปราสาทระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มปราสาทตาเมือนที่สู้รบช่วงชิงกัน แต่ปรากฏมีคนไทยจำนวนมากเข้าไปปั่นให้พวกเขาเชื่อ ปั่นจนเขาร้องไห้แล้ว คือคนเขมรเห็นคนไทยจัดคอนเสิร์ตที่ปราสาทแห่งหนึ่งในสุรินทร์ก็ตีโพยตีพายไปเองว่าเป็นปราสาทที่ไทยยึดได้ในศึก 5 วัน แล้วไทยมาจัดคอนเสิร์ตเยาะเย้ยคนเขมร ในนั้นจึงแบ่งเป็น 2 ฝ่าย 1. ฝ่ายที่เชื่อว่าไทยยึดปราสาทได้จริงแต่รัฐบาลฮุนเซนอ่อนแอเลยปกปิด 2. ฝ่ายที่ไม่เชื่อบอกว่าเป็นภาพ AI คนไทยไปปั่นกันใหญ่เลยว่านี่คือดีลลับของฮุนเซนที่ยอมยกปราสาทให้ไทยแลกกับโน่นนี่นั่น ปรากฏว่ามีคนเขมรหลายคนเชื่อการปั่นนี้ด้วย แล้วมาร้องไห้เจ็บปวดเหลือเกินที่เสียดินแดน บอกว่าเงียบ ฉันไม่อยากฟังมันแล้ว ทั้งที่ไม่ได้เสียอะไรเลย ปราสาทนี้ก็อยู่ในแดนไทยไม่เกี่ยวกับพื้นที่ขัดแย้ง ต่อมายังโพสต์ข้อมูลอีกว่า ด่วนในที่สุดคนเขมรรู้ตัวแล้วว่าเสียปราสาทตาเมือนธมและกำลังโกรธแค้นฮุนเซนอย่างหนัก มีคนชื่ออึมซัมอัน โพสต์สารจากทหารแนวหน้าที่กำลังเป็นไวรัลสุดๆในโซเชียลเขมรว่า ปัจจุบันปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาเมือนโต๊ดถูกทหารไทยควบคุม ส่วนปราสาทตาควายอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารกัมพูชาก่อนเกิดการปะทะ ปราสาทตาเมือนโต๊ดถูกทหารไทยควบคุมทั้งหมด ส่วนปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายมีการควบคุมร่วมกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา ทันทีหลังการหยุดยิง ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายถูกทหารกัมพูชายึดได้ ซึ่งโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันเช่นนั้นด้วย แต่หลังการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนทั่วไปหรือ GBC ที่มาเลเซีย ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาเมือนโต๊ดกลับถูกทหารไทยชิงไป เนื่องจากผู้นำกัมพูชาไม่อนุญาตให้ทหารกัมพูชาขึ้นไปควบคุม หรือสั่งให้ทหารกัมพูชาถอนกำลังออกมา ทหารไทยได้สร้างบังเกอร์ภายในปราสาทตาเมือนธมและนำลวดหนามไปล้อมรอบปราสาทตาเมือนธมไว้หากสุดท้ายต้องยอมมอบปราสาทเหล่านั้นให้ทหารไทยควบคุมอีกครั้งแล้วที่ต้องทำสงครามจนทหารกัมพูชาล้มตายมันทำไปเพื่ออะไรการเสียสละชีวิตของเหล่าวีรชนทหารกัมพูชาที่พลีชีพเพื่อปกป้องปราสาทเหล่านั้นกลับกลายเป็นสิ่งไร้ความหมายเพราะผู้นำกัมพูชาฮุนฮุนสั่งให้ทหารกัมพูชาถอยและมอบปราสาทให้ทหารไทยควบคุมซึ่งกรณีนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยให้ทหารไทยลากลวดหนามตามแนวชายแดนได้ตามใจแล้วผู้นำกัมพูชายังสั่งให้ทหารกัมพูชาถอนกำลังออกมาโดยไม่ขัดขวางหรือป้องกันการลากลวดหนามของทหารไทยเลยคนเขมรกำลังโกรธแค้นกับเรื่องนี้หนักมากกำลังด่าฮุนเซนหนักความเป็นจริงคือก่อนการปะทะทหารไทยกับเขมรมีการลาดตระเวนปราสาทตาเมือนธมกับตาควายร่วมกันแล้วมันคิดกันไปเองว่ามันควบคุมได้ต่อมาในศึก5วันเขมรชิงแค่ตาควายไปได้แต่มันบอกว่าชิงได้ทุกปราสาทพอความจริงปรากฏว่าตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดยังอยู่กับไทยพวกเขาจึงกำลังโกรธแค้นกันอย่างมากมีการแสดงความโกรธแค้นฮุนเซนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนหาว่าเสียดินแดน เพจประวัติศาสตร์ยังได้โพสต์ข้อความของคนเขมรที่ชื่อชิชายระบายในโพสต์ของอันซัมอึนที่เขียนเรื่องเสียตาเมือนธมรายยาวด่าความโง่เขลาของชนชาติตนเองซึ่งสิ่งที่พูดมีทั้งถูกและผิดแต่คือเริ่มตาสว่างแล้วมีคนกดสนับสนุนเป็นอันมากอ่านดูแล้วก็น่าสงสารเหมือนกันเลยเอาเข้าไป ChatGPT แปลมาให้ดูเขาพิมพ์ว่าในบรรดาประเทศอาเซียนทั้ง10ประเทศมีแต่กัมพูชาเท่านั้นที่ยังตกเป็นเหยื่อการรุกรานจากเวียดนามและสยามเพราะประเทศเรายากจนกองทัพอ่อนแอผู้นำก็โง่เขลาเอาแต่แสวงหาผลประโยชน์ให้ครอบครัวตัวอย่างเช่นประเทศอื่นๆมีทั้งเครื่องบินรบเรือรบเรือดำน้ำถึงแม้สยามยังไม่มีแต่ตอนนี้ก็กำลังสั่งซื้อแล้วลาวเองยังมีเครื่องบินรบ10ลำแต่กัมพูชากลับไม่มีอะไรเลยมีแต่ไม้พลองกับนิ้วมือ10นิ้วที่คอยไปขอยืมหรือรับบริจาคจากคนอื่นกองทัพของประเทศต่างๆมีไว้เพื่อปกป้องประเทศและประชาชนแต่กองทัพกัมพูชากลับมีไว้เพื่อเต้นและร้องเพลงเล่นๆตำรวจทหารที่ควรจะปกป้องพรมแดนก็ไม่อยู่ตรงพรมแดนปล่อยให้ศัตรูรุกรานเข้ามาลักลอบแทรกซึมถึงในหมู่บ้านและแผ่นดินของตัวเองแต่ก่อนเคยส่งทหารไปเป็นพันเป็นหมื่นประจำพรมแดนแล้วตอนนี้หายไปไหนหมดปล่อยให้เขามาลักลอบรุกรานบนแผ่นดินตัวเองอย่างนี้ได้อย่างไรถ้าเป็นการรุกรานบนแผ่นดินคนอื่นอย่างพอว่าแต่นี่มันเข้ามารุกรานถึงในหมู่บ้านของชาวเขมรทั้งสิ้นแต่เจ้าหน้าที่เขมรไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวสู้สักคนได้แต่แถลงข่าวทั้งก่อนสู้ระหว่างสู้หลังสู้หลังถูกปิดล้อมยึดปราสาทและที่ดินบางส่วนของกัมพูชา แล้วกัมพูชาทำอะไรได้บ้างกับกองทัพสยามในทุกวันนี้นอกจากออกแถลงการทุกวันถามเหมือนคนโง่ว่าการเดินธรรมยาตรามันมีประโยชน์อะไรหยุดการรุกรานจากต่างชาติได้ไหมถ้าอย่างนั้นประเทศต่างๆทั่วโลกที่กำลังทำสงครามกันพวกเขาก็แค่ทำธรรมยาตราเพื่อสกัดศัตรูไม่จำเป็นต้องซื้ออาวุธมาสู้เลยหรือแค่พากันเดินธรรมยาตราให้สงบแล้วศัตรูก็จะไม่กล้ารุกรานอีกต่อไปอย่างนั้นหรือควรใช้สมองคิดบ้างเถอะในสมัยนี้ก็เพราะเราโง่นั่นแหละถึงถูกเพื่อนบ้านรังแกรุกรานทุกวันเหมือนเวียดนามและสยามโชคยังดีที่เราในปัจจุบันยังยากจนและกองทัพยังไม่ทันสมัยเท่าเวียดนามและสยามไม่เช่นนั้นกัมพูชาคงถูกลาวรุกรานเหมือนในอดีตไปแล้วแต่ผู้นำกลับเอาเงินไปซื้อแต่นาฬิกาแพงๆมาอวดซื้อสัญชาติซื้อบ้านหรูในต่างประเทศโอนเงินไปเก็บไว้ต่างประเทศเปิดบริษัทต่างๆในต่างประเทศนับไม่ถ้วนอีก10ปี20ปี40ปีก็จะยังถูกเวียดนามและสยามรุกรานอยู่อย่าหวังว่าเขาจะหยุดเพราะประเทศเรายากจนผู้นำเอาแต่ขอคนก็เอาแต่ขอกองทัพก็เอาแต่ขอ เวียดนามกับสยามที่เคยช่วยขับไล่ฝรั่งเศสออกจากกัมพูชา ก็ไม่ใช่เพราะสงสารหรืออยากช่วยเขมร แต่เขาอยากไล่ฝรั่งเศสออกไป เพื่อให้ตัวเองสะดวกในการรุกรานแผ่นดินเราทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก ตาสว่างกันหรือยัง จะโง่ต่อไปอีกเท่าไหร่ ปกครองประเทศมากว่า 40 ปีแล้ว ยังโง่เขลาไร้ปัญญาอยู่ถึงเพียงนี้หรือ ทั้งนี้เขาโพสต์รูปหนังสือกัมพูชาชนะไทยในสมัยเตโชธิบดีฮุนเซน เพื่อประชดที่ฮุนเซนหลอกลวงว่าชนะ แต่จริงๆ แพ้